สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพชรสิฐส์ ดำรงปัญญารักษ์ อยู่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตครับ วันนี้ผมจะมาท่องบทกลอนสุภาพตอนสุดสาครครับ สงสารสุดสาครยังอ่อนสัก ชีเปลือยผักตกอยู่ในคูหา เดชมณฑลคงทรงวิชา ไม่มรณานิ่งซบสลบไป ได้สามคืนชื่นช่ำด้วยน้ำหิน ในดวงวิญญาแย้มค่อยแจ่มใส ระริกริกพลิกองค์ทรงฤทัย ในดวงใจเจ็บช้ำแทบทำลาย นิ่งรำลึกตรึกภาวนาเวท ศักดาเดชร้าวฉานบันดาลหาย แต่หิวโหยโดยโอดระทดกาย จะปีนป่ายไปไม่ได้ดังใจจง ขอบคุณครับ